โอ้ย โต พี่น้องเนาะ ຝົນມາແລ້ວ ພາຍຸເຂົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາໂຕ ຟ້າຝົນກະໜ່ຳຫວັ່ນໄຫວລົງແລ້ວບາດນີ້. ປາໂຕ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຟ້າຝົນຊົນລະທາ ໂອ້ໂຫ ເນາະ. ເອົາ ທັກທາຍສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ສະບາຍດີລູກ ສະບາຍດີປ້າລຸງດູ. ວັນນີ້ກໍມາຢູ່ກັບນ້ອງບິວຄືເກົ່າ. ຝົນກໍຕົກ ຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ປາໂຕ ຕົກແຮງອີ່ຫຼີລໍ ຕັ້ງແຕ່ມື້ຄືນນີ້ ຕັ້ງແຕ່ຕອນເດິກໆພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ຕົກໄດ້ຕົກດີ ຕົກຄັກຕົກແນ່ບາດນີ້. ມາແລ້ວເຈນີ້ເອີຍ ຝົນມາແລ້ວລູກ. ໂອ້ ຈວດຈວດມາເລີຍ. ແຮງຄັກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແຮງຄັກແຮງແນ່ບາດທີນີ້. ໂຕ ຈວດ ຈວດລົງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂທ້ ນ້ຳໄຫຼລິນໄຫຼຫຍ້າເນາະ. ມາແລ້ວເຈນີ້ເອີຍ ຝົນມາແລ້ວ ຝົນມາແລ້ວ. ຄັກດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫັນບໍ່ລູກ? ເບິ່ງໂນລູກ ຝົນມາແລ້ວ ຢູ່ນ້ອງເຈນີ້ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີຍ ຕົກແລ້ວລູກ. ຢູ່ກັບລູກສາວມື້ນີ້. ເຫັນບໍ່ລູກ ຝົນຕົກເຫັນບໍ່? ເວລາເຫັນບໍ່ລູກ? ໂອ້ ແມ່ຝົນຕົກວັງແຮງນີ້. ຝົນຕົກ ຝົນຕົກ ອັນນີ້ແຮງຫຼາຍ ແຮງຫຼາຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
สบายดีป้าลุงแล้วดอก สบายดีป้าลุง อ้าย เฮ็ดดีๆ เลยลูก มาลูก มา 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 เฮ้ย เฮ้ย ฝนมาแล้ว เออ โอ้ น้องเอ้ย ฝนมาแล้ว แฮงเป็นแฮง โอ้ แฮงเป็นแฮงเลย ฝนก็ได้ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย ตกตั้งแต่เมื่อคืน เช้าเบิดมื้อยังบ่หยุดอยู่ ป๊า ลึกกิโลอยู่ ขอบคุณแม่ จะออกไปนอกนะ ไปเถอะ ไป ค่อยเด้อ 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 หน่าเด้อ ฝนตกนั่นแหละ พี่น้อง ตกคักตกแน่ ตกแท้ตกว่า แฮงเป็นแฮง ว้า จวดเนาะ พี่น้องเอ้ย คักแน่อีหลีบาด โอ้ย แฮงคักแฮงแน่ แฮงแท้แฮงว่า มาแล้วพี่น้องเอ้ย ฟ้าฝนมาแล้ว โอ้ จวดจวดมาแล้ว อันนังงังงัง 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 งังงัง พี่น้อง เด้อ ใช้คือเด้อ ใช้คือเด้อนั่นหรอ มาแล้วพี่น้องเอ้ย โต มื้อนี้ได้กินของแซ่บมื้อนี้ เอาไข่มาให้ข่อยแหน่ ตู้เย็น กินข้าวเด้อพี่น้อง กินข้าวแล้วออกไปเวียกไปงาน มื้อนี้ป๊าโธ่ ได้กินข้าวได้มื้อนี้ กินข้าวอยู่เฮือน มาเด้อพี่น้องเด้อ คือเก่ากินข้าวนำกัน ใช้ลูก ใช้ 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 โอ้ย
นี่ นี่ นี่
เด้อ ป้าลุงเด้อ มาขอแค่ไข่ มา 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 มา
โอ้ เด้อ สบายดี บ่หาย
อย่าให้ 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 ให้กินแค่นี้ เอาลงมาเลย โทษเลย เอาลงมา ตั้งใจ
เอ๊ะ เรียกมาจะใส่ เอาแต่มือไหน
โอ้
คนบริยากเลยนะ ไป มีว่ากินบ่ลูก
ข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกัน แซ่บ ลาบไก่ ลาบหอกบ่ ฮะ
หนูนี่
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว มาแล้ว พายุเข้าพี่น้องเอ้ย โอ้ จักสิไปถ่ายคลิปได้เลย เข้าเด้อพี่เอ้ย เข้าพ่อมาลงมา จักหน่อยก็ตกแฮงที่ก็ถ้าฟังเอาแล้วข่าว น้ำท่วม น้ำท่วมแล้ว เนาะ
แดง
มันว่าก็หอมเนาะ
กินได้กิน เบิ่งเลย วิวเอ้ยมึงกล้าพี่น้อง
เขาเบิ่งข่าวเที่ยงหาข่าวเช้า อันนั้น เอาละ ดีๆ เด้อ
บางคนกิจการได้เนาะ
นี่บ่
สองคนเลย อย่างที่แม่พ่อเปียกแล้วนะ
ว่าจะไม่ที่ทั้งเปียกมาทั้งจะพอ
แบบมีระยะห่างเลยเนาะ มากเลย โจ โจ ง่ายเป็นทะเล เลย เอ้ยบิวเอ้ยบิวเอ้ยเอ้ยบิวเอ้ย แม่ไม่ย่องเร็ว แดง แดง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  เอาเลยมาไหนแดงลูก เนื้อครับ ไปหมดเลย
ไว้เยอะเลย
แดง ต้องให้คน ต้อง มาเหรอ ขอบใจ ยัง
มากินไข่มาลงไหม กินไข่ก่อน
ได้ไหม
เนี่ยจัก เอาลูก
ฮะ มาไหมคะ พี่มานั่งน้ำพอดีมั้ย
มาไว้มาไว้
ดีนะมันนี่กินจุก เราไม่ได้กินข้าวเลย
น้อยเดียว
เออ เออ
มันเป็นตัวนอนนอนตัวนี้
หนึ่ง
เออ นั่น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 ตั้ม
โอ้ยหนา
ตั้ม
หนา
อืม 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 โอเค อืม
ได้หมดแล้วก็ยังมาเดือดเด้อ ไปว่า ส่งมาเนี่ย มาอยู่ เมื่อ
เข้าไปเยี่ยมเบิ่งน้อง น้องเทพก่อนพี่น้องเอ้ยแต่สร้างน้องไปเห็นเมื่อวาน มีตุ่มน้อยยังปอกไข่ เป็นจบนี่อยู่ไว้ครับ
บ้านเนี่ย
มันน่าสนุกเลยเลยหลุมเงี้ยนั่น เรื่องพ่อพิการ
โอ้ยหลัง
บางทีพ่อไปนั่งใครอยู่แล้ว ผมเฮ็ดไปนั่นบ่บิวตลกตรงนั้นบ่
ไปป้าไปรอเจ๊เป็นอากาศ
อืม
พี่น้อง เปื่อย เปื่อย เก็บ ไหน กินกับหยัง กับอะไร
เดี๋ยวได้ลงมีไข่เลย
ไข่ต้มบ่
มาลงมา
เล่นน้ำไป
เดี๋ยวมาไว้ก่อน
กินหัวจะเมีย
มาไหมลูก สบายดีป้าลุงมาไป ไป เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ
หัวหน้าหากล้อง
เอาไป ไปดีป้าลุง โอเค เอาอีหล่ากินข้าวพอไหมเนาะ นั่งลง นั่งลง
การทำสดเลย ไปคือจะนะ
มานั่งกันกระโดดอีก เดี๋ยวบิวก็มานั่งนำก็ได้ กินบ่ไข่
นอนได้มาได้ กูที่ลูกกูจับนะกูนะ
มาพี่น้องเอ้ยบ่เตียง พอตัวกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ ไปเวียกเนาะจะกินไปได้อยู่บ่
แต่จะไม่ได้ตายเนาะ
บ่ใช่นะใช่บ่ได้ ก็ เดี๋ยวไปเบิ่งน้องนี่แหละมันบ่ใกล้นี่แหละเนาะไปไกลบ่ได้แล้ว เดี๋ยวสิพา น้องบิวข้ามไปมุกก่อนจักมื้อแล้วก็จังสิไปเซโปนเพราะว่าสิไปเอาโต๊ะนักเรียนให้เพิ่นก่อน พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางป้าเพิ่นสั่งให้พี่น้องเอ้ย จะได้ก็ขอบคุณขอบคุณขอบมกกับใจหลายๆ FC เบิ่งทุกคนเด้อที่ติดตามแล้วก็ฮักแพง กินข้าวแล้วก็ออกไปเวียกพี่น้องเอ้ยฝนตกพายุเข้าเนาะ บ่ฮู้ว่าทางพี่น้องฝั่งไทยตกหรือบ่หรือว่าจังใดพี่น้องทางลาวนี่ขนาด หนักขนาดเลย มากินข้าวนำกัน เดี๋ยวจะเดินทางต่อพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้อง